สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันในช่องลูกปอย Channel นะคะ วันนี้เราทำอะไร ขึงตาข่ายให้ผักค่ะ ขึงตาข่ายอันนี้ ถั่วพูค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ ใช้ไม้ ข้าวโพดป้าต้อยค่ะ เริ่มโตดี เดี๋ยวพาไปดูตาข่ายสำหรับ ปลูกอัญชันของเราค่ะ ตาข่าย2 เมตร ยาว50 เซน เอ้ย50 เมตร เราขึงก่อนปลูกนะคะ ป้าต้อยพาทำค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ทำต่อไปเลยป่ะแม่
ใช้เชือกสองเส้นมันหนักแล้วเส้นเดียว เส้นเล็ก
คืออะไรเอาเชือก2 เส้น
มันหนัก
อ๋อจะซ้อนไง
ต่อ
เดี๋ยวเราจะขึงตาข่ายต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ